Hello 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 ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลบางแสนวู้ฮู้อยู่กับเราสัตว์ของเล่นมากมายเลย มาดูตัวอะไรกันก่อนดีนะจ๊ะอู้มาดู crocodile ก่อนดีกว่า วันนี้พาจระเข้น้ำเค็มมาปล่อยทะเล งั้นไปเดินเล่นชิวๆบน surf ก่อนดีกว่าวู้ฮู้งับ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 จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว โอ้ crocodile นะ crocodile จระเข้ว้าว พาสุนัขมาเดินเล่นด้วยที่ริมชายหาด dog สุนัข เปิดสวิตช์ตรงข้างนี้นะครับ ว้าววู้ฮู้แจ๋วไปเลย กระดิกหูเดินด้วยกัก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 โอ้ยกล้อยกล้อยกขาด้วย โอ้ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โห พี่วัวก็มานะ พี่วัวของเราพลาดไม่ได้เลย cow วัว ว้าวว้าวโอ้คลื่นแรงด้วยว้าว elephant ช้าง elephant ช้างวู้ฮู้ไปเลย โอ้ ช้างน้อยคึกดีจริงๆเลย elephant ช้าง โอ้ม้ายูนิคอร์นก็มา ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ว้าว ไทรเซราทอปส์โอ้โห เสียงน่ารักเกิน ไทรเซราทอปส์มาเอาตัวนี้ดีกว่า ออก dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ ไม่ยอมเดินเขาสนเขาสน bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะจ๊ะ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเลย bye bye buffalo ควาย buffalo bye bye พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ bye bye